ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ
สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงมาแล้วนะคะ ไปที่ประเทศอังกฤษกันดีกว่าไปรู้จักกับสองหนูน้อยนักไต่ปีกเครื่องบิน
ค่ะ
เฮ้ย
อายุแค่เก้าขวบเท่านั้น
อืม แล้วไม่ไปตาย
ไปไต่ทำไม
เอง
ล่ะเออ
หนูน้อยสองคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นนักไต่ปีกเครื่องบินที่อายุน้อยที่สุดในโลก คนแรกมีชื่อว่าหนูโรสพาวเวลอายุเก้าขวบ อีกคนนึงนะคะ
เฮ้ย
เป็นญาติของหนูโรสเนี่ยแหละค่ะ อายุเก้าขวบเช่นกัน ชื่อเฟลมบรูเวอร์
เฮ้ย
เธอสองคนอย่างที่นีน่าบอกไปแล้วเป็นนักไต่ปีกเครื่องบินที่อายุน้อยที่สุดในโลก พวกเธอสามารถยืนบนปีกเครื่องบินรุ่นโบราณที่บินด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง เครื่องบินสองลำนี้เป็นของคุณปู่ของพวกเธอ
อ๋อเหรอ
หนูน้อยสองคนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นญาติกันนะคะ และพวกเธอเนี่ยเป็นนักไต่ปีกเครื่องบินรุ่นที่สามของตระกูลนี้
อ๋อ
และเธอสองคนลุกขึ้นมาแสดงผาดโผนบนเครื่องบินเพราะเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อระดมทุนไปช่วยเพื่อนอายุหกขวบที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อลีบ
อ๋
เอ้ย
อยากช่วยชีวิตเพื่อน
อ
เออช่วยช่วยกันบริจาคเลย
ค่ะ อืม
อย่าบอกว่าคนขับเป็นพ่อนะคะ
ปู่เปล่าวะ
คุณปู่คุณ
ปู่แทน
ปู่ไง
ปู่ใช่ค่ะ
นั่นไง
เออ เออเข้าใจตอนแรก้จะบอกตายแล้ว
โอ เขาก็มีที่มาที่ไป
นี่พ่อแม่บ้านนี้ทำไมปล่อยลูกไปทำนี้อ๋อ
เออ
อ๋อทั้งตระกูล
เป็นกิจกรรมบ้าน
ใช่ ใช
ใช่
่เป็นรุ่นที่
เขา
ตระกูลเออ
สามแล้ว
เออนะเออ
เออ ผู้ตายลูกขา
เท่เนาะ
นี่บ้านเธอเล่นอะไรอ๋อบ้านฉันเล่นไต่ปีกเครื่องบิน
ใช่
บ้า โอ๊ยตายแล้วหนูคะพี่เสียวค่ะโอ้ย
เออ ใช่ไหมคะเพื่อการกุศล
ก็แล้วแต่บ้านนะ
เพื่อการกุศล
ค่ะ
จ้ะเอามาดูเรื่องนี้กันดีกว่าบ้านเรานะคะบ้านเราหลายวันก่อนเนี่ยเขาก็มีแฟลชม็อบแต่
อ่า
ค่ะ
เป็นนมแม่อ่านะคะรวมพลังช่วยเด็กไทยให้ได้กินนมแม่ก็จัดขึ้นที่ลานกิจกรรมบริเวณด้านหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะวัตถุประสงค์ของของงานก็คือกระตุ้นไงให้สังคมไทยเนี่ยเห็นความสำคัญของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างน้อยก็หกเดือนแรกติดต่อกัน
ค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็สร้างเครือข่ายออนไลน์ขึ้นมานะคะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กสังคมจริงให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนนะคะก็มีบรรดาคุณแม่
เอ ออุ้มลูกเต้นด้วยอ่ะ
พาครอบครัวมาร่วมกิจกรรม
อุ้มไม่ตื่นเลยอ่ะ
หลับอยู่
มากมายที่ที่เห็นคุณเต้นนี่เขาเต้นในนี่กันนะเต้นแอโรบิกนะ
เออเหรอเหรอ
เหรอ
แต่ก็อุ้มลูกเต้นแอโรบิกไง
อ๋ออ๋อ
เออเออ
เขาเรียกว่าอุ้มลูกเต้นแอโรบิกนมแม่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือท่าบริหารเต้านมเขาว่ากันนะ
เออเออ
ท่าบริหารเต้านมเพื่อเสริมสร้างการผลิตนมแม่
อุ้ยตายลูก
แล้วก็มีการชูป้ายเปล่งเสียงคำขวัญสัปดาห์นมแม่ค่ะ ประกวดชิงรางวัลครอบครัวสุดจ้าบคู่แม่ลูกสุดเจ๋ง
คนนี้ไม่ตื่นเลยอ่ะ
ป้ายนมแม่โดนใจอ่ะบรรยากาศภายในงานสนุกสนานมากมาย
ตายแล้วน่ารัก
ใครๆที่ผ่านไปผ่านมาก็ให้ความสนใจนะคะ
นี่นี่
โจโจโจ
เขาก็บอกว่าหวังแค่อยากจะสร้างกระแสให้ลูกได้ทานนมแม่อย่างจริงจัง แล้วก็แพร่หลายขึ้นในสังคมไทยเท่านั้นเองนะ
อื ม
อืม
คะ
ค่ะก็เป็นความตั้งใจดีๆนะคะ
อืมอืม ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เราโปรโมทไว้เมื่อวันก่อนเรื่องของซีสต์รังไข่
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เอาความรู้มาฝากนะคะโดยแพทย์หญิงพัทยาเฮงรัศมีค่ะคุณหมอสาขาวิชาการใช้กล้องเพื่อส่องตรวจแล้วก็รักษาทางนรีเวชภาควิชาสูติศาสตร์นะคะนรีเวชคณะแพทยศาสตร์แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
อืม
ก็บอกอย่างนี้บอกว่าซีสต์ในรังไข่เข้าใจง่ายๆแบ่งเป็นสามแบบก่อนนะอย่างแรกคือ functional cyst นะคะอย่างที่สอง chocolate cyst แล้วก็อย่างที่สามคือเนื้องอกธรรมดา
อืม
อย่างแรก functional cyst เป็นยังไงเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนชนิดที่ไม่รุนแรงมาก
ค่ะ
บางคนก็เป็นแล้วเนี่ยยุบหายไปเองเลยโดยที่เจ้าตัวบางทีก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่าไม่มีอาการเจ็บปวดทรมานอะไรแต่ว่ามีอาการ
ค่ะ
ปวดท้องบ้างตอนที่ซีสต์ใกล้แตกคือปวดท้องรุนแรงเข้าไปเลยนะคะอันนี้ก็จะมีเลือดออกในช่องท้องเหมือนเลือดตกในในนั้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ลักษณะของซีสต์แบบนี้เนี่ยวิธีป้องกันคือคอยดูแลสภาพร่างกายให้ประจำเดือนมาปกติก็จบแล้ว
อืม
อืม
แต่อย่างที่สองคือช็อกโกแลตซีสต์อันนี้ได้ยินกันบ่อยนะคะช็อกโกแลตซีสต์จะค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ส่งผลให้มีบุตรยากด้วยก็คือการที่เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
อืม ค่ะ อืม
เป็นพังผืดแล้วก็ หรือว่าเลือดประจำเดือนเนี่ยไหลย้อนกลับเข้าไปแล้วไปสะสมตามท่อรังไข่
อืมอืม
ค่ะ
หลังมดลูกหรือว่าช่องท้องก็เลยกลายเป็นถุงน้ำที่ข้างในเนี่ยเป็นเลือดสีเข้มๆเหมือนช็อกโกแลตอ่า
อืม
อืม
เขาก็เลยเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์นะคะอาการที่ชัดเจนก็คือปวดท้องหน่วงๆเบาๆอยู่เรื่อยๆ
อืม
แม้ว่าไม่มีประจำเดือนและก็จะปวดมากขึ้นจนทำอะไรไม่ไหวเลยตอนที่มีประจำเดือนนะ
อืม
ค่ะ
คะเป็นอย่างนี้ประจำหรือว่าปวดข้างใดข้างหนึ่งมากๆนะคะเพราะว่าช็อกโกแลตซีสต์เนี่ยก่อตัวอยู่ในรังไข่ข้างใดข้างหนึ่งวิธีแก้ไขมีสองแบบนะคะ
ค่ะ
อืมอืม
ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นต้องการมีลูกไหมเพราะวิธีแรกคือซีสต์ยังไม่ใหญ่มากคุณหมอก็จะให้ทานยาหรือว่าฉีดยาที่เป็นฮอร์โมน
อืมอืม
ก็จะส่งผลให้ไข่ไม่ตกนะคะไม่สามารถมีลูกในช่วงนั้นได้แต่ว่าต้องการมีลูกเนี่ยก็จะแนะนำให้หมั่นไปพบแพทย์ที่ศูนย์ที่มีบุตรยากเขาก็จะคอยดูแลการอย่างใกล้ชิดนะชนิดสุดท้ายคือเนื้องอกธรรมดาอันนี้เนี่ยเกิดเหมือนกับซีสต์แต่ว่าเราจะรู้ว่าเป็นเนื้องอกเมื่อมันยุบตัวลงเองภายใน
อืม
สามถึงหก เดือน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีลักษณะเป็นเลือดข้นๆข้างค้างเหมือนช็อกโกแลตซีสต์จะเริ่มรู้สึกอึดอัดแน่นท้องปวดฉี่บ่อยนะคะนี่เป็นอาการสังเกตนะปวดท้องเป็นระยะเข้าขั้นรุนแรงเลยก็คือว่าตัวขั้วเนื้องอกเนี่ยเกาะติดอยู่ที่รังไข่เกิดบิดตัวขึ้นมานะคะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงรังไข่ไม่ได้ไข่ก็เลยเน่า
อืม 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 อืม
แล้วก็ต้องผ่าตัดเอาทั้งเนื้องอกและรังไข่ทิ้งทันที
อืม โอ
เออ
นี่คือแบบเนื้องอกธรรมดาสุดท้าย
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยนะเออ
คุณหมอฝากบอกใช่มันไม่ธรรมดาเลยนะ คุณหมอฝากบอกว่าวิธีป้องกันง่ายๆ ก็คือว่าถ้าผู้หญิงคนไหนมีอาการปวดท้องเรื่อยๆ
เออ
ให้สังเกตตัวเองนะ แล้วก็ปวดแบบแปลกๆ มันไม่ได้ปวดธรรมดานะคะจะมากหรือน้อยก็ตามให้ไปหาหมอแล้วตรวจสุขภาพเลย
อืม อืมอืม
อืม
จบอย่าแบบเอ๊ะ
อืม
ยังไงเธอเคยปวดไหมเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ไปถามกันดิเออไปถาม
เออไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
คนอื่นนะ
แล้วบางคนเลยรู้ป่ะบางคนอดทนมาก
อ่า
ก็คิดว่าปวดเนี่ยปวดน้อยละ
เออ
เออเข้าใจ
เออ
ใช่เพราะเป็นคนช่างอดทนไง
ไหมเออ ก็แบบโอ๊ยอันนี้ก็คงไม่มากหรอกมั้งถ้าเทียบกับคนอื่นแต่แบบนางเป็นถึกไงเพราะ
ใช่
เออ
ฉะนั้นเนี่ยนางก็ไม่รู้หรอกว่าเนี่ยเยอะแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือการไปตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องช่วงล่าง
ใช่ อ่า อ่
เออ
ซึ่งคุณหมอก็จะมีตรวจข้างนอกตรวจข้างนอกเสร็จก็จะมีแบบตรวจข้างใน
า ใช่ไหม
เออ
อืม
ก็สนุกดี
อ่ะ
จะบอกว่าก็
อืม
ก็สนุกดิ
ก็ไม่ไม่มันจะละเอียดได้เห็นทุกอย่าง
สนุกดี เออ แล้วมันจะเห็นข้างในว่าเออมีก้อนอะไรไหมมีอะไรไหมไม่เจ็บ
อ่า อืม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เจ็บนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเขินอายขอคุณหมอผู้หญิงก็ได้
คุณหมอผู้หญิงอ่า
เออ
นะแล้วคุณหมอก็จะได้มาดูว่าเอ้ยมันมีก้อนอะไรไหมมีถุงน้ำอะไรไหมเพื่อให้ได้การรักษาที่ถูกต้องและรวดเร็ว
ใช่
ค่ะ
ตรวจเจอก่อนก็รักษาก่อนนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้สำคัญมากทีเดียวตอนนี้เนี่ยมีข่าวมาว่านายแพทย์กฤษดาสุรามพุทธผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาติออกมาบอกเรื่องของวิตามินลดความอ้วน
อ่า
ค่ะ
อืม
เรียกว่าวิตามินลดความอ้วนเพราะว่าเวลากินเนี่ยมันจะไปช่วยเร่งเผาผลาญไขมัน
วิตามินลดความอ้วน อ่า
นะคุณหมอบอกว่าทานมากๆอาจจะเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะเพราะว่ามันมีส่วน มีผลต่อสมองทำให้สมองเสื่อมเหนื่อยแน่นหน้าอกเลือดเป็นกรดลมหายใจมีกลิ่นแล้วก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดี
อุ๊ยตาย
ก่อให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดผิดปกติ
ค่ะ
เออ
คุณหมอบอกเลยบอกว่าอันนี้เห็นภาพอย่างนี้เยอะนะ
ค่ะ
อืม
ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ขายกันเยอะมากนะพาเขาบอกว่าอะไรป่ะ
ใช่
แทนที่จะผอมมันจะทำให้อ้วนลงพุงเพราะไข
อื
เออ
ม
มันมันถูกลดลงอย่างรวดเร็วแล้วมันไปเกาะที่ตับแล้วจับตัวแข็งเป็นก้อนนิ่ว
เออ
แล้วก็ส่งผลให้ตัวเหี่ยวหนังย้อยคอลลาเจนเหลือน้อยดูแก่เร็วกว่าปกติ
โอ้ตายละ
ว้าย
ก็เลยไม่ควรหักโหมลดน้ำหนักคุณหมอบอกทางที่ดีการลดน้ำหนักที่ดีคือหนึ่งเดือนสองกิโลกรัม
อ่า
ค่ะ
โดยวิธีการควบคุมอาหารและออกกำลังกาย
เท่านั้นจริงๆ
ค่ะ
ทำได้
นั่นก็
อืม
สอง
อืม
เยอะแล้วนะ
เดือนหนึ่งกิโลกรัมนี่ทำได้ทุกคนน่ะ
เออ
เออเพราะฉะนั้น
อืม
เออ
เนี่ยที่เขาบอกว่ากินแล้วอ้วนเลยแขนผอมเออแขนลดขาลดอะไรเงี้ยคุณหมอบอกใช่แต่มันไปเกาะที่ตับไง
โอ้ไม่คุ้ม
เออ
เออแล้วมันก็จะเป็นเนื้องอกไง
นี่ไง เออ
ค่ะ
ไหวไหม
เนอะ
ไม่ไหวหรอก
เออเพราะฉะนั้นอย่าอะไรหวบหาบอะไรหวบหาบมันก็จะโยโย่คือไม่ใช่แค่กินยาลดความอ้วนหรืออะไรพวก
จ้ะ
ใช
นี้นะ
่
ลดความอ้วนแบบหวบหาบมันก็จะกลับมาโยโย่ได้รวดเร็วเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องแบบค่อยเป็นค่อยปล่อยแหมเรานะสะสมกันมา
อืม
ใช
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีจะมาบอกว่าอุ้ยเดือนหนึ่งห้ากิโลเดือนหนึ่งสิบโลตายสิแล้วเสร็จแล้วพอมันดึงปุ๊บนะ
่
ยิ่งกว่าเดิม
ลำบากเลยเอาไม่ลง
ค่ะ
จ้ะ
อืม
สำหรับช่วงนี้ขออนุญาตไปพักสักครู่ช่วงหน้าจะเป็นเรื่องของความจริงของชีวิตคู่ของคุณที่ซ่อนอยู่ในท่านอนนั่นล่ะค่ะ
อืม
รอชมกันได้นะคะแต่สำหรับช่วงนี้ขอ เอส เอ็ม เอส นะคะ
ค่ะ
คุณกับคู่ของคุณมีปัญหาเรื่องการนอนอะไรบ้างเช่นอีกฝ่ายชอบกรนชอบ
อ่า
อ่า
นอนเปิดไฟชอบนอนเล่นคอมชอบนอนดูทีวีส่งกันเข้ามาเยอะๆค่ะ
อ่า แล้วถ้าสมมติปัญหาคือนอนนิ่งๆอะคะอันนี้เป็นปัญหานะคะ
ค่ะ มหามากเลยนะเนาะ
เสียชีวิตเปล่าคะ
อ๋อเป็นท่อนไม้ค่ะ
เสียชีวิตเลยเหรอ
เสียชีวิตก็ตายให้มันไปตายๆเลยค่ะ
นอนนิ่งๆ
งานวิจัยที่อังกฤษพบว่าแม่ที่ให้นมลูกมีความเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์น้อยกว่าแม่ที่ไม่ให้นมลูกมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผสมชาขิง หนึ่งจุดห้า ช้อนชากับน้ำอุ่นดื่มติดต่อกัน สิบเอ็ด วัน ช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
มาดูท่านอนกันดีกว่า ความ
ค่ะ
จ้ะ
จริงของชีวิตคู่ที่ซ่อนอยู่ในท่านอนของคุณกับคู่รักของคุณนั่นแหละค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
บอกอะไรได้เยอะแยะเลย ขอบคุณนิตยสารลิซ่าด้วย ท่าแรก
เออ
นอนหนุนแขน ท่านี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณสองคนยังใหม่ต่อกันอยู่
อ้าเข้าใหม่ประมาณ
แต่ถ้าคบกันไปนานๆแล้วยังนอนในท่านี้อยู่
เออเออ
อ่า
มันจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้
อ๋
อ๋อ
หรอ
อก็เลย
ต้อง
อืม
ต้องการนี่เหรอ
คอยแบบโอบอุ้มอย่างนี้ไว้ตลอด
อ่าต้องตลอดเวลาเยอะไปนิดนึง
ผู้ชายไม่แขนชาย่าแย่เหรอคะเนี่ย
ใช่ เพราะเป็นท่าที่นอนไม่สบาย
แรกๆไม่ชาหรอก
เออ
นะคะ
อ๋อแรกแรก
ไม่เคยชาอู้แรกแรกแรกเป็น
แรกๆได้อยู่
ได้อยู่
แต่ระยะยาวเห็นไหมมันจะ
เออ
ไม่ดีอีกเนาะเออ
ทำให้ชาเลยนะคะ
เออ
ท่าที่สองนอนกกกอดกัน เขาบอกว่าท่านี้นะคะ คุณทั้งสองนอนตะแคงหันไปในทางเดียวกันงอ
อ่
เออ
ตัวเล็กน้อย
า
เออเออ
ท่านี้เนี่ยนะคะดีมากๆเลยเป็นท่าที่สบายๆ
เออ
แต่ก็แสดงว่าคู่รักคู่นี้ใกล้ชิดสนิทเสน่หากันเหลือเกิน และคนที่เป็นฝ่ายโอบ
เออ เออเออ
เห็นไหมตามเหมือนในรูปเนี่ย
อ่าอ่า
คนที่เป็นฝ่ายโอบแสดงว่าเป็นฝ่ายที่ให้มากกว่า
อ๋
อ๋อ
อืม
เอาตอนนี้เดี๋ยวจะตีกันละ
อ
ค่ะ
นี่เห็นไหมรายการเขาบอกว่าเนี่ยแหละฉันเอาโอบเธออยู่ได้
เนาะ ใช่ใช่
คืนนี้โอบเขาเลย
เออสลับกันโอบก็ได้เออคืนเป็นคืนนะคะ
โอบเขาเลยโอบเขาเลย
มาดูอีกท่าหนึ่งท่าที่สาม
อ่า
หันก้นชนกัน ท่านี้บอกว่าคุณสองคนใกล้ชิดกันมาก แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกปลอดภัยพอที่จะแยกกัน
เออ
โดยไม่กลัวว่าจะต้องสูญเสียอีกฝ่ายไป
เอ
ฟังดูดีไหมท่า
อ
แต่ท่า
ก้นชน
นี้
นี้ดูดี
กัน
ดีมากเลยหัน
มาก
แต่ก็มีตูดติดกันไว้สักนิดนึง
ก้นชนกัน นิดนึงนะคะ
เออ
ท่าที่สี่ขาเกี่ยวกัน
อ๋อขาเกี่ยว
ท่านี้ก็ดี เวลานอนคุณมักจะเอาขาข้างหนึ่งเกาะเกี่ยวกันไว้เสมอ ท่านี้แสดงว่าคุณเป็นคู่รักที่ใกล้ชิดกันมาก
ไหนเนาะ
แล้วก็มักจะมีวิธีเล็กๆน้อยๆในการสื่อสารกันอยู่เสมอ
อืม
ท่านี้ก็โอเคนะคะขาเกี่ยวกัน
ค่ะ
อ่า
ท่าที่ห้ามุมใครมุมมัน
อ๋อเหรอ
เออเป็นไง
เขาบอกท่านี้เนี่ยนะคะแสดงถึงความห่างเหินและแสดง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ว่าคุณสองคุณคุณสองคนเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจกันแล้วแต่นะยกเว้นถ้า
เออ
ยกเว้น
คุณกอดกันแล้วสักพักหนึ่งอึดอัด แล้วค่อยแยกเข้ามุมของตัวเอง
อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้
ก็
โอเค
โอเค
แล้วไป
ยังถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ
อ๋อ เออก็ยังมีแบบว่าในเวลาที่อยู่ด้วยกันบ้าง
ค่ะ
ใช
อ่า
ตัวติดกั่นบ้างแล้วเดี๋ยวตอนนอนก็แยก
อ่าอ่า
ใช่
อ่า
เออ
นะคะขอบคุณนิตยสารลิซ่าค่ะ
นะคะ ค่ะ
เอาหมดแล้วเหรอผู้ตายกำลังมันเลยอะ
หมดแล้ว นะ
แต่เท่าที่ฟังนะนอนคนเดียวดีกว่า
น่าตายแล้ว
จะกลิ้งยังไงก็ได้ใช่ไหม
สบายสบายเนาะ
ใช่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 ส่วนเอ่อคนที่มีปัญหาเรื่องเอ่อแฟนนอนเป็นท่อนไม้ก็
เออ
เอ่อหาท่ากันเอาเองแล้วกันนะคะ สงสารจ้ะเออมีหลายคนนะอ๋อนอนคนเดียวค่ะ
เออ ค่ะ
แฟนนอนแต่บ้านใหญ่ โอ้
โอ้โห
แรง
โอเค
เราทำไมไม่เลือกว่าเราจะเป็นบ้านใหญ่ด้วยตัวของ
บ้านเดียวเลือกเป็นบ้านเดียว
เรา เออแหมอย่าไปเลือกให้เราเป็นบ้านน้อยสิคะคุณ
อ่ะ
อ่ะเอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า เรื่องเกี่ยวกับละครค่ะ ละครนี้เป็นละครที่ส่งเสริมที่ทำให้เด็กเข้าใจว่า ถ้าสมมติถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ในช่วงวัยเรียน ชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า
แล้วถ้าเราไม่ป้องกันชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นไปอีก เราจะแก้ไขอย่างไร ที่จังหวัดอุบลราชธานีที่รายการไปสัญจรมามีนักเรียนจากโรงเรียนปทุมวิทยากรมาแสดงละครสั้นโอ้ยเด็กดูกันใหญ่เลย เหมือนเพื่อนบอกเพื่อนอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในละครก็จะบอกถึงหาการหาทางออก ที่พลั้งเผลอไปว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วท้อง
อ่า
เล่นเก่งเนาะ
ครูทำยังไง
อ่า
พ่อทำอย่างไรนะซึ่งโรงเรียนปทุมวิทยากรก็ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์อนามัยที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นเครือข่ายเป็นที่ปรึกษาเรื่องท้องในวัยเรียน
ค่ะ
คือเป็นเพื่อนที่ปรึกษานั่นเอง
อืมอืม
เวลาบางทีเพื่อนก็ไม่กล้าบอกครู
ใช่
ก็สามารถมาปรึกษาในกลุ่มนี้ได้เพราะนักเรียนกลุ่มนี้ได้รับการฝึกและอบรมแล้ว
อืม
นั่นเองนะคะเอาไปฟังบางส่วนบางตอนของละครกันค่ะเชิญค่ะ
หนูทำให้ครูผิดหวังมากใช่ไหมคะ
ไม่หรอกทุกปัญหามีทางออกเสมอเหมยอย่าคิดมาก
คุณพ่อไม่รู้ค่ะ คุณพ่อยังไม่รู้ว่าหนูท้อง หนูไม่กล้าบอกท่าน หนูทำให้ท่านผิดหวังมาก
ป้าครูจะพาไปหาพ่อเหมยไม่ต้องกลัวครูไปด้วยดิฉันเป็นครูประจำชั้นของเหมยค่ะ
อ้าวครูครับ แล้วทำไมเหมยถึงร้องไห้ครับ
คือ
มีอะไรหรือเปล่า
คุณพ่อใจเย็นก่อนนะคะ คืออย่างนี้นะคะ คุณพ่อ คือว่า เหมยเหมยท้องค่ะ
ฮะ เหมย
พ่อ
ทำไมคนแบบนี้ เหมย
พ่อ
พ่ออุตส่าห์เลี้ยงเหมยมาคนเดียว พ่อส่งให้เหมยไปเรียนทำไมไม่ไปเรียน ทำไมท้องกลับมา เด็กไม่ดี
คืออย่างนี้นะคะ คุณพ่อ ทางโรงเรียนยอมรับผิดและพร้อมให้โอกาสเหมยเรียนต่อจนจบพร้อมเพื่อน คุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เหมยเป็นเด็กดี เพียงแค่เหมยรู้เท่าไม่ถึงการทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ขอให้คุณพ่อเข้าใจเหมยและพร้อมให้โอกาสเหมยนะคะ
พ่อคะหนูขอโทษ
ไม่เป็นไรเหมย พ่อให้อภัยเหมย ยังไงเหมยก็เป็นลูกของพ่อ ลูกของเหมยเป็นหลานของพ่อ ยังไงเดี๋ยวพ่อดูแลเอง พ่อรักเหมยนะ
หนูก็รักพ่อค่ะ
พ่อให้อภัยเหมยทุกอย่าง
เด็กๆเขาก็กรี๊ดกร๊าดเพราะนั่นคือเพื่อนเขา
ค่ะ
เวลาเห็นเพื่อนเล่นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีขำบ้างแซวบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าไอ้การขำการการแซวเนี่ยสิ่งที่เขาได้รับก็คือเขาได้รับสารจากการดูละคร
อืม
เขาจะได้รู้ว่าถ้าสมมติมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นชีวิตเขาต้องทำอย่างไรต่อไป รวมทั้งเขาได้ส่งสารนี้ไปถึงครูและผู้ปกครองที่ได้มานั่งฟังในการเอ่ออบรมของโครงการเราด้วยค่ะ
มนะคะอ้าวติดตามที่จังหวัดนครสวรรค์ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาเนี่ยมีโครงการประหยัดพลังงานเราจะกลับมาดูกันว่าวิธีประหยัดพลังงานเนี่ยนะคะที่เราทำได้หลายอย่างในบ้านเยอะมากๆเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การได้รับน้ำมันปลาแซลมอนเป็นประจำสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ลดความเสี่ยงโรคไขข้ออักเสบได้ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
เรื่องที่ไก่ว่าไว้นะคะเป็นโครงการตามรอยพ่อใช้พลังงานอย่างพอเพียงของกระทรวงพลังงานนะคะซึ่งก็ก่อนหน้านี้ที่พาไปก็คือเขาไปรณรงค์ที่ภาคเหนือกับภาคอีสานครั้งนี้ลงภาคใต้นะคะไปที่นครศรีธรรมราชแล้วก็สงขลาค่ะปรากฏว่ากิจกรรมนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะยิ่งทำยิ่งมีคนให้ความสนใจมากเพราะว่าไม่เคยรู้ว่าการใช้สมุดพลังงานสมุดบัญชีพลังงานครัวเรือนคือบันทึกเลยว่าเอ่อเดือนนี้เรามีค่าใช้จ่ายน้ำไฟแก๊สหุงต้มเอ่อ อะไรค่าน้ำมันเวลาเดินทางไปตลาดเท่าไหร่ปรากฏพอจดออกมาปุ๊บทุกคนเห็นตัวเลขเลยว่าโอ้โหเราสามารถประหยัดได้เยอะมากนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเวลาเดินสายไปไป สัญจรแบบนี้เขาก็จะมีนิทรรศการให้กับชาวบ้านได้เห็นว่าตัวอย่างของพ่อที่ลดพลังงานได้จริงๆมีอะไรบ้างอย่างพลังงานทดแทนนะคะก็จะมีน้ำมันแก๊สโซฮอลไบโอดีเซลหรือว่าที่ทำมาจากการสร้างมูลค่าสินค้าเกษตรในไทยแล้วก็ลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศอย่างเช่นปาล์มมันสำปะหลังอ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าพลังงานน้ำน้ำก็ใช้พลังงานน้ำในการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยสร้างเขื่อนอย่างนี้นะคะหรือว่าพลังงานลมก็จะมีการทำโครงการต้นแบบด้านพลังงานลมก็คือกังหันชัยพัฒนาอย่างเงี้ยก็ให้ดูกันนะฮะหรือว่าเชื้อเพลิงชีวมวลนะคะก็จะเป็นเรื่องของการ นำแกลบจากโรงสีข้าวจากสวนจิตรลดามาปรับปรุงดิน ก็จะเห็นว่าสามารถทำให้ เป็นพลังงานเชื้อเพลิงอัดแท่งใช้ความร้อนสูงควันน้อยใช้ได้นานกว่าถ่านไม้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแสดงให้เห็นนะฮะทั้งหมดทั้งมวลประชาชนที่ไปงานจะได้รับทราบค่ะว่าเราจะใช้พลังงานในบ้านหลอดไฟ แก๊สอย่างที่บอกไปนะฮะไปใกล้ๆก็ไม่ต้องสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไปเปลืองน้ำมันปั่นจักรยานไปอะไรอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
เงี้ยเขาก็จะปรับปรับตัวได้ในการใช้พลังงาน
อืมอืม
นะคะอ่า
อุ๊ยอยากให้มีนะทุกบริษัทนะทำแบบว่าไอ้ที่วิ่งอ่ะหรือปั่นจักรยานแล้วแบบว่าสามารถสร้างพลังงานให้กับ
นะ
อ๋อ
เอ
บริษัทได้
ใช่ใช่
อ
แล้วทุกคน
โอ้
ในบ้าน
ก็มาทำตอนเช้าเนาะ
เยี่ยมเลย
โอ้แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ได้แบบว่า
ใช้แอร์ตอนกลางวัน
เออสร้างพลังงานให้
จริง
ใช่ใช่ค่ะ
บริษัทนี้ด้วย
เนาะ
เอาปิดท้ายดู เอส เอ็ม เอส สักนิดนึงนะคะคุณกับคู่ของคุณมีปัญหาเรื่องการนอนอะไรบ้าง
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาวันนี้
อ่ะ
ปัญหาการนอนกรนค่ะเอาขออ่านนะคะ
เออ
เอส เอ็ม เอส อื่นๆสามีชอบนอนหันหลังให้บอกว่าปวดหลัง
อืม
นอนละเมอเรียกชื่อผู้หญิงอื่น
อุ้ยตายไม่ได้สิ
ลูกชอบนอนข้างกลางเสียอารมณ์หมดเลย
อุ้ยตาย
วาย
ดิฉันไม่มีปัญหานอนในอ้อมกอดของสามีตลอดค่ะ
โอ้ย
เ
อ่
ค่ะ
ออขอให้นอนกันนานๆนะจ๊ะ
า
เอออ่า
จ้ะ
ค่ะ
นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณเสื้อผ้าพวกเราคอนเทมซาลอนนะคะแล้วก็บีบีค่ะเครื่องประดับบลูริเวอร์นะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องป้องกันให้ปลอดภัย เรื่องเกิดให้รู้ไว้